สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมินตาและเพจนายช่างมาแชร์เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์การช่างที่มีความสำคัญต่องานช่างทุกชนิด และเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยพบเจอหรือเคยใช้งานกันมาบ้างแล้ว นั่นก็คือตลับเมตรนั่นเองค่ะ และซึ่งหน้าที่หลักของตลับเมตรจะใช้การวัดระยะเป็นหลักนะคะ ซึ่งการวัดก็จะมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นวัดแบบนอก วัดแบบใน หรือว่าวัดเส้นรอบวงค่ะ ซึ่งเพื่อนๆรู้กันไหมว่าการใช้ตลับเมตรมีเทคนิคซ่อนอยู่มากมาย และเดี๋ยววันนี้มินจะพามาทำความรู้จักการใช้ตลับเมตรที่ถูกวิธีกันให้มากขึ้นค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักของชิ้นส่วนตลับเมตรกันนะคะ ว่าในตลับเมตรเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ส่วนที่1จะเป็น body ของตลับเมตรค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เก็บสายวัดระยะ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆค่ะ และส่วนที่2จะเป็นสายวัดระยะค่ะ ซึ่งสายวัดระยะจะมีหน่วยนิ้ว แล้วก็หน่วยมิลลิเมตร บอกค่าวัดระยะอยู่ด้านใน ส่วนที่3คือตะขอเกี่ยวค่ะ ตะขอเกี่ยวจะมีหน้าที่เกี่ยววัตถุ หรือเอาไว้ชนกับผนังเพื่อที่จะใช้ในการวัดระยะ และส่วนที่4จะเป็นคลิปล็อกนะคะ คลิปล็อกจะมีหน้าที่ ล็อกสายวัดเพื่อที่จะให้สายวัดอยู่นิ่งแล้วไม่ไปไหนค่ะ และส่วนที่5จะเป็นที่หนีบเข็มขัดค่ะ ที่หนีบเข็มขัดจะทำให้เราพกพาสะดวก แล้วเก็บในการใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ และขนาดของตลับเมตรก็จะมีหลายขนาดด้วยกันนะคะ จะมีตั้งแต่ 3 เมตร 5 เมตร 8 เมตร ไปจนถึง 10 เมตร ส่วนถ้าเกิดว่าเกิน 10 เมตร เราจะเรียกมันว่าสายวัดค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการวัดสายวัดด้านนอก ของโต๊ะตัวนี้ให้ดูกันนะคะ โดยการใช้ตะขอเกี่ยว แล้วก็ดึงสายวัดมาเลยค่ะ ดึงไปให้เลยโต๊ะ แล้วก็ล็อกไว้เพื่อกันสายวัดคลาดเคลื่อน แล้วก็มาอ่านค่าอยู่ที่ 123 มิลลิเมตร หรืออยู่ที่ 48 นิ้ว 4 หุนค่ะ และต่อไปจะเป็นการสาธิตการวัดด้านในนะคะ ซึ่งเราจะมาวัดกับเหล็กตัวนี้ เราจะใช้ สายวัดชนแบบนี้ แล้วเราก็จะดึง สายวัดเลยมา ซึ่งจะได้ 42.5 มิลลิเมตร หรือได้ 16 นิ้ว 6 หุนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าตรงตะขอเกี่ยวมันจะสามารถเคลื่อนไหวได้หรือยืดหยุ่นได้ ซึ่งเขาทำมาเพื่อให้มันหักลบค่าของตัวมันเอง อย่างเช่นการวัดชนจากค่าด้านใน มันจะสามารถยืดหยุ่นเข้าไปแบบนี้ แล้วการวัดค่าจากด้านนอกมันก็สามารถยืดหยุ่นออกมาแบบนี้ เพื่อให้ค่าระยะของมันหักลบในตัวความหนาของตัวมันเอง ต่อไปเราจะเป็นการวัดเส้นรอบวงให้ดูกันนะคะ จะวัดกันแบบนี้ ซึ่งเราจะวัดค่าได้อยู่ที่ 90 มิลลิเมตร หรือ 35 นิ้ว 4 หุนนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาวัดความสูงให้ดูกันนะคะ การวัดความสูงก็สามารถวัดได้ 2 แบบ จะมีแบบนี้ เราก็จะได้อยู่ 27 นิ้ว หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ วัดแล้วก็ล็อกไว้เลยค่ะ แล้วก็มาอ่านค่าของนิ้วจะได้ 24.5 นิ้ว แล้วเราก็จะมาบวกค่าของ body ซึ่งเขาจะเขียนไว้ด้านข้างนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเขียนไว้ 2 นิ้วกับอีก 4 หุน แล้วเราก็นำค่ามารวมกัน เท่านั้นเองค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาดูการอ่านค่าของตลับเมตรกันนะคะ ซึ่งส่วนของตลับเมตรก็จะมี2ส่วนด้วยกัน ส่วนด้านบนจะเป็นการอ่านค่าของนิ้ว ส่วนด้านล่างจะเป็นการอ่านค่าของเซนติเมตรค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาวัดค่าความยาวของน็อตตัวนี้ให้ดูกันนะคะ ว่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ เราก็จะวัดลงไปแบบนี้ ซึ่งตัวเลขที่เราเห็นตัวใหญ่ๆนี้ก็จะเป็นตัวเลขของนิ้วนะคะ ซึ่งก็จะวัดได้ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้ว และตัวเลขข้างในของนิ้วก็จะมีอยู่ 8 หุน ซึ่งจะเป็นตัวเลขเล็กๆที่เราสังเกตเห็นกันไหมคะ เลขเล็กๆนี้ ซึ่งเราจะนับกันตามขีดนี้เลย 1 หุน 2 หุน 3 หุน 4 หุน 5 หุน 6 หุน 7 หุน และ 8 หุน และความยาวของน็อตตัวนี้ทั้งหมดก็จะได้ 4 นิ้วกับอีก 7 หุนค่ะ และเราจะมาสังเกตตัวเลขข้างล่างนี้ ซึ่งเราจะเรียกว่าเซนติเมตร เดี๋ยวเราจะมาวัดค่าความยาวของน็อตตัวนี้ให้ดูกัน แล้วเราก็ไล่ไป 1 เซน 2 เซน 3 เซน 4 เซน ไปจนถึง 12 เซน และตัวเลขย่อยๆข้างในนี้ ค่าความยาวของมันก็จะเท่ากับ 0.1 เซน แล้วเราก็ไล่ไปได้ 1 เซน 2 เซน 3 เซน 4 เซน 5 เซน ซึ่งค่าความยาวของน็อตตัวนี้เท่ากับ 12.5 เซน หรือ 125 มิลลิเมตร ซึ่งเพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมว่า ตรงตะขอเกี่ยวนี้เขาจะมีช่องรูเล็กๆ1รูอย่างนี้ แล้วก็รูเว้าเขาเอาไว้ทำอะไรกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตกันให้ดูนะคะ ซึ่งช่องเดี๋ยวจะมาอธิบายช่องนี้ก่อนเลยแล้วกัน ช่องเล็กๆนี้เขาจะเอาไว้เกี่ยวตะปู ซึ่งเขาจะเกี่ยวอย่างนี้ แบบนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการวัด แล้วก็ดึงวัดเลย ส่วนช่องเว้าตรงนี้เขาจะมีไว้เพื่อให้เรา ไว้ใส่ช่องปากกา เป็นช่องในการ ไว้มาร์กตรงนี้ ในการใช้งานค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้นำเรื่องราวดีๆในวันนี้ไปใช้ประโยชน์กันนะคะ และฝากติดตามเพจนายช่างมาแชร์ เพจที่แบ่งปันความรู้เทคนิคทางด้านวิศวกรรม จากวิศวกรตัวจริงกันนะคะ และขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำจากบริษัทพรีเมียม และฝากติดตามเพจนายช่างมาแชร์และ EP ต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ